นอนสบายเลยล่ะลูกอือ
แม่แม่กินมั้งแม่ขอกินมั้งขอมั้ง
อือหือ
ขอมาเอาอันที่มือ
นอนกินสบายเลยล่ะลูกอือหือ
เอาอันที่มืออ่ะ เอาอันนี้
พ่อจะไปทำงานแล้วนะกินอ๋ออย่าเทอย่าเท
อย่าเท อย่าเท
นอนสบายเลย
กินมั้ง
โอ้โห
ขอกินมั่ง
นอนสบายเลยนะ อือหือนอนสบายเลยโอ้โห พ่อจะไปทำงานแล้วไม่สนใจเลย นอนกินสบายเลยโอ้โหน้องมีตังค์เนี่ยโอ้โหอาบน้ำแล้วนะคุณแม่อาบน้ำให้โอ้โหกิน กินสาหร่ายสบายเลยนะโอ้โห นอนกินเพลินเลยนะครับต้องขอบคุณลุงเอกนะครับ ลุงเอกส่งมาให้นะครับ โอ้โหสบายเลย โอ้ดูท่านอนนะครับโอ้โหดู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 
โอ้โห
ดูนอนสบายเลยนะครับโอ้โห
เหมาะมากเลยโซฟา
ดูนอนสบาย นอนสบายเลยโอ้โหดูดูท่าดูท่าแล้วก่อนอื้อหือนอนสบายเลยเหรอหืม โอ้ดูทำปากดูทำปากโอ้โหโอ้โหโอ้โห
<laughs> อร่อยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ดูท่านอนซะก่อนนะครับโอ้โหดูปากเปื้อนนะโอ้โหดูท่านอนนะครับดูดูซะก่อน ดูน้องมีตังค์ซะก่อนนะดูท่านอนนะโอ้โหดูสบายเลยนะเอกเขนกนะโอ้โห โอ้โหดูนะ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 คุณแม่ลบหน่อยดิ ดูนะดูนะ โอ้โห นอนสบายเลยนะอื้อหือ สบายเลยอื้อหือ